สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะตอนนี้ <coughs> คลิปก่อนก็ยังคงมืดๆนะ คลิปนี้ สว่างแล้วค่ะ น่าจะเห็นหน้าชัดกันแล้ว แล้วก็ต้องปิดแมสนะคะ วันนี้น้องหลาวเงินจะไปตลาดนะคะ ก็คือตอนนี้น้องหลาวเงินจะไปตลาดนะคะ แล้วก็ขึ้นมาจะไปกับพี่สะใภ้แล้ว เราจะไปซื้ออะไร มันจะมีอะไรบ้างไหมนะคะ เราก็ต้องไปลุ้นดูกันนะคะ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา <laughs> วันเข้าพรรษาคุณปู่คุณย่าเขาก็จะแบบว่ากินเจไม่กินเนื้อนะคะ แล้วก็ต้องไปหาซื้ออาหารเจในตลาดนะคะ ตอนนี้ก็จะไปกับพี่สะใภ้นี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็คือตอนนี้ช่วงนี้ก็จะติดอยู่กับพี่สะใภ้เยอะมากนะคะ <laughs> เพราะไม่รู้จะไปอยู่กับใคร <laughs> อยู่กับพี่สะใภ้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปในตลาดกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเจอในตลาดเลย แล้วก็ดูเส้นทางไปนะว่าจะมีคนไหมหรือว่าไม่มีนะ น่าจะไม่มีนะ <laughs> โอเค ฝนตกนะ ถนนก็จะประมาณนี้ อุ้ยยากขนาด <laughs> ล้มนี่สวยเลยนะ <laughs> ล้มนี่สวยสุดแล้ว อ๋อถนนยากอะไรขนาดนี้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> นี่เหรอ
อืมถึงแล้ว
นี่ถึงแล้วทุกคน มันไม่ใช่ในตลาดหลวงเรานะ
มันจะเรียกตลาดเก่า
ตลาด เขาเรียกตลาดเก่า
ตั้งแต่สมัยก่อน
กาดเก่า กาดเก่าตั้งแต่สมัยก่อน
ก่อน
ที่เขายังไม่มีกาด
ไม่เกิดตลาดใหม่
ตลาดหลวง
เข้ากันแบบนี้
ใช่อุ้ยเข้ากันแบบตามถนนแบบนี้เลย น่าสนุกอ่ะ
อันนี้จะมีแค่ผักเขาไม่ขายแต่ถั่วเสื้อผ้า
เออเขาจะขายผัก ขายแต่ผัก อาหาร
นี่เขาขาย ผัดเย็น
ก็จะมีผักอันนี้ทางนี้เขาเรียกหมางาจังนะ
มาเยี่ยม
ไม่รู้ทางไทยเขาเรียกอะไร น้องเหงาลืมแล้วอ่ะ ตอนนั้นรู้อยู่แต่ว่า ลืมแล้วตอนนี้ <laughs>
ทีและห้าอะไรวะ
สมองไม่ไปไหนถือ
มาเจียนหนึ่งมัดหนึ่งหยวน
มาเดียน หนึ่ง มัดละ1 หยวนก็ประมาณ
5 บาท
5 บาท มัดละ5 บาท น้องหลังชอบกินมาก เอาไปย่างแล้วก็ใส่พริกคลุกกับพริกมะล่า จะชอบกิน เอาไปเลย กี่มัด5 มัด เอ้ยมีเผื่อมีแถม แน่
5 หยวน
5 หยวนนะคะ
ก็ซื้อไม่ยองสองไม่ยองต่ออะไรนะยังก็
นี่ทางนี้มันก็จะเป็นอาหารสุกนะ อาหารสุก
ข้าวเจ
อาหารเจ
แต่ข้าวอย่างเดียว
อันนี้เขาเรียกอะไรอะปลาช่อง ไม่รู้ทางไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้
รูดได้
ไม่น่าจะรูดอยู่แล้ว
อันนี้เป็นรูด
อันนี้จะเป็นเต้าหู้ยี้นะคะ
อ๋อนี่เป็นปุ๋งนะ
มีหน่อด้วย เอาอย่าง
เอา
ตลาดก็จะไม่มีอะไรมาก มีแต่ผัก มีแต่ผัก มีแต่อะไรนะคะ ไม่มีแบบว่าเสื้อผ้าอะไรต่างๆ เขาขายแต่แบบผักอย่างเดียวเลย
เอาสองเนี่ย
นี่ทางนี้ก็จะ
มาจำมาหาไหน
อันนี้อะไรนะ ผักบุ้ง ผักบุ้งจอ ไม่รู้ว่าเขา <laughs> ยังไง
ไปก็มีหนอนเดี๋ยวก็มี
ก็จะมี วุ้นเส้นอะไรต่างๆ อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นผักอะไรนะ
ผักหมักเมิดด้วย
หมักเหมิด
ผักเมิด
ผักหมักเหมิด ไม่รู้ว่าไทยเรียกอะไร <laughs> เราก็ไม่รู้อีกนะคะว่าไทยเรียกอะไร ก็จะมีอะไรข้าวบนถั่วโค คั่ว
ข้าวเฟือนนี้แล้วเขาเอาไปทอดก็จะเป็นแบบนั้น
ทอด ไม่ใช่คั่วทอด
อย่างสองอันนะอ๋อ
เนี่ย
ไปเอาอังก้อยเลยเหอะคุณยัง อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ มาพี่ออกมาเอ๋อะ โอ้มาพี่กันเอาอีก
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เข้าตลาดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะซื้อของประมาณนี้ แค่นี้ แล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ ก็คือตลาดนี้ ปีละครั้ง ไม่ใช่ว่าปีนี้แค่ครั้งเดียวนะ เฉพาะวันพระทุกๆวันพระนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้จะกลับไปเอาของกินไปให้คุณย่ากันเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลย กับข้าวเจมาให้คุณปู่คุณย่า แต่ว่า ซื้อกลับมาไม่ทันนะ <laughs> คุณปู่คุณย่าไปวัดแล้วค่ะ แล้วก็ ทุกคนไปวัดหมดเลย เหลือน้องเหล่าเงินนะ <laughs> น้องเหล่าเงินก็ต้องรีบไปแต่งตัว แล้วก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าไปวัดเหมือนกันนะ เราต้องไป ทำบุญนั่นแหละ เข้าพรรษา บรรยากาศตอนเช้า สำหรับ กาด ตอนเช้ากาดเก่า ที่เมืองยาง ในวันทุกๆวันศีล วันเข้าพรรษา แล้วก็ทุกๆวันศีลอีกนะคะ เขาก็จะเข้าตลาดแบบนี้เลย ไม่ได้เข้าในกาดหลวง เหมือนกาดหลวงเมืองยางนั่นแหละ ไม่ได้เข้าในกาดของเราในกาดหลวงอ่ะมันจะ ในนั้นก็จะมีแบบว่ามีร้าน มีแบบเสื้อผ้ามีอะไรต่างๆ แต่ว่า อันนี้มันไม่มีนะ มีแค่แบบ ผักแล้วก็ผลไม้อาหารเจ อาหารสุก กับข้าวสุกนั่นแหละ <laughs> แค่นี้นะคะ มันก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็แต่งตัวน้องหลังก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมของเสร็จแล้วเราก็จะไปวัดกันเลยนะคะ ไปดูว่าจะมีคนเยอะไหมในช่วงไม่ได้เมาแม็กมาวะ เมามากแค่ เอาอยู่อะเมาอะไรเยอะ ก็คือไปดูว่าเขาจะ ยังไงนะ เพราะว่า โควิดมันระบาดเนาะไม่รู้ว่ายังไง จะ เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ไปเช้าๆแล้วก็กลับเช้าๆ <laughs> อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เลย รีบไปเช้าๆแล้วก็ไปตานไป สุมาอะไรอย่างนี้ สุมาเนาะ อะไรต่างๆนะคะ อะไรต่างๆประมาณนี้ไม่ไปดูว่าจะมีคนเยอะไหมหรือว่าไม่มีคนเยอะนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอที่วัดเลยนะน้องเงินต้องแบกของเยอะ <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ เข้ามาถึงวัดแล้วนะคะน้องเงิน มาอยู่ในวิหาร หลวงแล้ว ก็จะมีผู้สูงอายุมานอนวัด แต่ว่าปีนี้นอนไม่ได้นะคะ เอาปีที่แล้วก็นอนไม่ได้เหมือนกัน เพราะโควิดระบาดนะ มันก็จะแบบเขาก็ไม่ให้นอนกัน นี่นะคะนอกจากคำก็คือมาแล้ว แล้วก็กับพี่พองแก้วนะ แต่ว่านางไม่ตักไม่นะ ตักบาตรเอ้ยไม่ใช่ เรียกอะไรอะ ใส่บาตรใส่บาตรนั่นแหละ เดี๋ยวน้องออกไปขอตัวไปใส่บาตรก่อนนะ ตอนนี้เราก็หลังจากใส่บาตรที่วิหารหลวงเสร็จแล้วเราก็ลงมาใส่บาตรที่อันนี้จะเขาเรียกหอเทวดา หอเทวดานี้นะคะ ก็คือคลิปก่อนที่เรามา เรามาใส่ มาอะไรอะใส่ข้าวบูชา ข้าวบูชานี่แหละ ตอนเช้ามืดนะอาจจะไม่เห็นชัดอันนี้ตอนกลางวันนะ อันนี้เราก็จะมาใส่บาตรกันเลย ไป นี่ มาจุ๊บจุ๊บเนี่ย อันนี้อันที่เราใส่เรามาตอนเช้ามืดนี้นะเขาก็จะมาวางข้างบนนี้ เพราะว่าตอนนั้นน้องหวังมันไม่ได้ถ่ายใช่ไหมคนมันเยอะแล้วมันแบบว่าเรามากลุ่มนึงเรามาเช้ากว่าคนอื่นเราก็มาแล้วก็เราใส่เสร็จแล้วก็จะมีคนข้างหลังมาอีกนะแล้วก็แบบต้องรีบใส่ต้องรีบวางแล้วก็ต้องรีบไปนะนี่มันก็จะวางแบบนี้เลยวางไว้แบบนี้แล้ว พอเสร็จออกพรรษาเสร็จออกเข้าพรรษาแล้ว เขาก็จะมาเณรน้อยเขาก็จะมาเก็บ <laughs> คนเราไม่ได้มาเก็บนั่นแหละ นี่แล้วก็จะมาใส่บาตรในวิหารใต้นะคะวิหารใต้วิหารเก่าแก่นะคะเก่ามาก แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะทุกคน <laughs> มีพระธาตุอยู่ใน วิหารใต้ด้วย วิหารเล็กวิหารเก่า แล้วก็จะมีวิหารหลวงที่เราสร้างใหม่ เอาที่เราสร้างใหม่ที่เขาสร้างใหม่เนี่ย ก็จะมีพระพุทธรูป โอเคเดี๋ยวเราใส่บาตรกันเลย โอเคค่ะ เมื่อกี้เราก็ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ ใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็จะมา ตาน เณรหรือพระปีนะคะนี่เขาก็จะใส่แบบ ใส่อะไรเขาเรียกอะไรใส่ถาดเหรอ ไม่ใช่ถาดสิเขาเรียกยังไงอะไม่รู้เขาก็จะใส่เรียงเรียงเรียงกันไว้แบบนี้เลยสำหรับกี่คนกี่คนนะในวัดนี้มีเณรน้อยกี่คน กี่องค์กี่ตนนั่นแหละนี่ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะใส่บาตรใส่ของพระปีต้านของพระปีเณรน้อยแล้วก็จะไปต้านตุ๊ปีอ๋อไม่ใช่ผู้สูงอายุในวิหารหลวงนะคะวิหารหลวงก็จะมีตานทั้งเณรแล้วก็ทั้งผู้สูงอายุนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไป ตานกันเลยไปสุมาสุมาเขาไม่เรียกสุมาสิเขาเรียก ยังไงอ่ะ <laughs> ก็ตานนั่นแหละทางนี้เขาเรียกตานนะ จะไปที่จ้า ชุบไหนเหรอ
แล้วเนี่ย แล้วหมดอะไรแม่เธอ เดี๋ยวพี่มาตั้งเมียเดี๋ยวพี่ทำใช้น่ะคุณว่า ฮะ ไม่นั่งไงกัน พี่นั่งกันพี่นั่งกันนะ
นี่นะคะเราก็จะสุมา ผู้สูงอายุที่อยู่ใน วัดนี้นะคะ ที่นอนวัดเราก็จะมาตานขนมเอาขนมมาส่งมานะคะ ตอนนี้ก็รับพรนะคะ ผู้สูงอายุเขาให้พรเรา ที่เรา สูงมา เมื่อสักครู่ไปนะ จริงๆอ่ะเราไม่ได้ทำแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ลงสามชั้น สำหรับเณรน้อยเขานอนเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นวิหารหลวงนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นอุโบสถ แล้วเมื่อกี้อันนี้ ไอ้ที่อยู่ตรงกลางๆก็จะเป็น หอเทวราหอ <laughs> เทวดา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิหารใต้ที่เราเข้าไปไหว้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าวิหารเก่าแก่นะคะ ก็จะมีพระธาตุด้วย แล้วทางนี้ก็จะสร้างใหม่ อันนี้จะเป็น ที่รับประทาน อาหาร โรงอาหารกินข้าวสำหรับ เณรหรือ ทุกปีอะถ้ามันไม่ใช่ มันไม่มีโควิดอะเขาจะเข้ากรรมฐานนะคะ เข้ากรรมฐานแล้วก็ต้องแบบว่ามันก็จะคนเยอะๆ แล้วก็ต้องมีโรงอาหารไว้ นี่น้องหลาวก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ โอ้ มัน แบบว่ายังไง <laughs> ไม่ได้หยาดน้ำด้วยนะ น้องหลาวเงินไม่ได้ รอหยาดน้ำด้วย แล้วก็รีบกลับมาแล้ว มัน คือเขา ทุกปีอ่ะเขาจะเลี้ยงกับข้าวนะ เลี้ยงกับข้าวแบบว่าผู้สูงอายุ ก็คือมันจะมีแบบ วัดป่าแดงอ่ะ มันจะมีหมู่บ้านสี่หมู่บ้านนะคะ ที่เข้าวัดป่าแดงอ่ะ วัดป่าแดง แล้ว ทุกหมู่บ้านนะเขาจะ แบ่ง แบบว่า หน้าที่ นั่นแหละ แบบว่า บ้านหมู่บ้านป่าโนนของน้องสีโดนเขาประมาณสามศีล สามศีลก็คือ ทุกๆ 3 วันพระเขาต้องแบบว่าทำอาหารไป ถวายตุ๊ปี้ แล้วก็ทั้งผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบ่งๆกันประมาณ หมู่บ้านละสามศีล สามศีล สามศีล มันก็จะตกอยู่หมู่บ้านหนึ่งประมาณสี่ศีลน่ะ แต่ตอนนี้เริ่มหมู่บ้านเจ๊งหินนะคะ หมู่บ้านของคุณอา หมู่บ้านคุณอาน้องหลาวเงินน่ะ นั่นแหละ เขาก็จะเริ่มทำแรก ตั้งแต่แรก ตั้งแต่เข้าพรรษาเลย เหมือนมันแบบจะปั่นวนเวียนวนเวียนกันอะ แบบปีนี้ หมู่บ้านเจ๊งหิน เริ่มศีลแรก แล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านแบบว่า โหกาดหรือเมืองเปงอะไรต่างๆ นี้นะ เขาก็จะแบบ จะ วนเวียนกันไปแบบนี้ นั่นแหละ ทุกปีทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้ มันเขาไม่ให้กินข้าวที่วัด ไม่ให้กินข้าวที่วัดนะคะ เลยก็เลยแบบ ไม่ได้ ทำกับข้าวไป ให้ผู้สูงอายุที่มานอนวัดนะ แล้วก็ปีนี้ก็นอนวัดไม่ได้ โควิดระบาดนั่นแหละ คนนอนวัดก็ไม่ได้ แล้วก็กินข้าววัด รับประทานอาหารกินข้าวที่วัดก็ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องกลับมากินที่บ้าน แล้วก็ คนในหมู่บ้านเขาจะทำแบบว่าเฉพาะของตุ๊ปี้เขาหลวงพี่เขา เณรน้อยในวัดเท่านั้นเองนะคะ คนผู้สูงอายุ ไม่ทำค่ะ ทำอาหารแค่ ของหลวงพี่เขานั่นแหละ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เมื่อกี้เขาก็เตรียมของกันอยู่ เตรียมอาหารเตรียมอะไร แต่ว่าน้องหลาวมันกลับมาก่อนแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะ อาจจะยุ่งยากอะไรนิดนึงนะ ก็เลยรีบกลับ ทุกคนก็แบบกลับบ้านกันหมดแล้วอ่ะ ทุกคนก็รีบกลับกัน ใส่บาตรใส่อะไรเสร็จก็รีบกลับบ้านกันแล้วนะ น้องหลาวมันก็โอเค กลับก็กลับก็ กลับมาตาม <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ คลิปเข้าพรรษานะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ทั้งตอนเช้าก็ไปเข้าตลาด แล้วก็วันเข้าพรรษาไปวัดใส่บาตรอะไรต่างๆ ประมาณนี้นะคะ อ๋อ แล้วมีอย่างหนึ่งที่ น้องหลาวไปสมมาของผู้สูงอายุเขาอะที่อยู่ในวัดเนี่ย อยู่ในวิหาร เอาขนมไปสมมาอะไรเงี้ย มัน จริงๆอะทุกปีอะเราไม่ได้แบบวางแบบนั้นไปนะคะ เราจะแบบใส่ขัน แบบใหญ่ๆ แล้วก็รวมคนกันแบบหลายๆคนเลย แล้วก็ใส่แล้วก็ไปสมมา แล้วก็เขาก็ ผู้สูงอายุเขาก็จะคุณปู่คุณย่าอะไรเขาก็จะให้พรเรานะ แต่ละคนแต่ละคน คนละ หนึ่งพรหนึ่งพรหนึ่งพรไปนะ แบบ แบบมีความสุขกันมากนะคะ แบบนั้นอ่ะ เราจะได้บุญเยอะ <laughs> ได้พรเยอะด้วยนะคะ เขาก็จะแบบให้อยู่ดีกินหวานนะ สุขภาพแข็งแรงนะ เฮงๆรวยๆนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เขาก็จะแบบประมาณนี้นะคะ แต่ว่าปีนี้เราไม่ได้ทำนะ เขาให้แบบ ต่อแถวกันแบบ ลองไปเลยแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พูดจนแบบพูดน้องหลาวเงินจะพูดแบบพูดวนไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า <laughs> พูดจนไม่รู้เรื่อง พูดจนไม่รู้ว่าตัวเองพูดไปแล้วยัง พูดไปแล้วยัง เหมือนพูดไปยัง <laughs> ก็อาจจะมีคำที่มันซ้ำๆกันมากๆนะคะ ก็ <laughs> ไม่รู้จะทำไม่รู้จะแก้หรือว่า ทำยังไงแล้วตัวตน <laughs> น้องหลาวเงินเป็นอย่างแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ